สวัสดีค่ะ หนูชื่ออุ้ยนะคะนางสาวพชพรหมูโสพีน ตอนนี้นะคะเรียนอยู่มัธยมปลายโรงเรียนเพชรวิทยาคารชั้นปีที่หกค่ะ เรื่องดีๆของปี หกสี่ นี้นะคะ ทุกคนก็คือได้มีโอกาสมาเจอคอร์ส เก้า step เก็บ PAT จีน สองห้าศูนย์ บวกบวก เป็นคอร์สของครูพี่ซินนั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าก่อนอื่นเนี่ย อุ้ยเป็นเด็กวิทย์คณิตมาก่อนนะคะ ทุกคนก็คือไม่เคยเรียนศิลป์จีนไม่เคยเรียนเรื่องภาษาที่โรงเรียนก็คือไม่เคยมีสอนเลยแต่ว่าในใจเนี่ยคือมีใจรักในด้านภาษามากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พื้นฐานอ่อนมากๆ พื้นฐานภาษาจีนก็คือติดลบเลยทุกคน ตั้งแต่ที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบภาษาจีนนะคะ อยากจะต่อยอดในภาษาจีนก็เลย รู้สึกว่าเริ่มจะเรียนเองมาตลอดเรียนด้วยตัวเองมาตลอด ซึ่งมันค่อนข้างยากมากๆเลยทุกคน เพราะว่าสำหรับอุ้ยเนี่ยมันเหมือนเป็นการงมเข็มในมหาสมุทร เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยมีพื้นฐานภาษาจีนมาก่อนจับต้นชนปลายก็คือไม่ถูกเลย มีหลายครั้งเลยนะคะ ที่ท้อแล้วก็หมดไฟไปแบบว่าอุ้ยไม่เอาแล้วเรียนยังไงก็คือไม่เข้าใจสักทีจนได้มาเจอคอร์สของพี่ซินนะคะ เป็นขึ้นชื่อว่า Chinese Passion เลย รู้สึกว่ามีความสนใจว่าเออ passion เนี่ยมันจะจริงหรือเปล่า จะมาเติม passion ให้เราจริง ๆ หรือเปล่าตอนนี้คือเป็นคนที่หมดไฟมากๆเลย แล้วทีนี้ได้มีโอกาสนะคะ ไปซื้อคอร์ส เก้า step เก็บ PAT จีน สองห้าศูนย์ บวกบวกแล้วก็ซื้อคอร์สแบบสอนสดมา ตอนแรกก็คือกลัวจะเรียนมากๆเลยกว่าที่จะได้เจอเพื่อนกว่าที่จะได้เจอคุณครูนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลย พื้นฐานคือติดลบมากๆ แต่พอเอาเข้าจริงๆนะคะ พอได้มาสัมผัสในคอร์ส เก้า step นี้ รู้สึกว่าเฮ้ยมันคลิกมันใช่เลยทุกคนมันเป็นการปูพื้นฐานนะ PAT เจ็ดจุดสี่ เนี่ยมันเป็นการวัดระดับไวยากรณ์ของเรานะคะ ว่าไวยากรณ์เราเนี่ยมีความแข็งแรงเท่าไหร่ ซึ่งสำหรับส่วนตัวอุ้ยที่มีก่อนที่จะเรียนคอร์สคือติดลบมากๆเลย พอได้มาเรียนคอร์สนี้มันมีการสอนที่แบบหลากหลายมาก แล้วก็พี่ซินเนี่ยมีเทคนิคการจำให้แบบว่าอย่างนี้เลยรู้สึกว่าคอร์สเนี้ยสร้างมาเพื่ออุ้ยจริง ๆ คือมันมาตอบโจทย์ข้อสงสัยที่เราเคยตั้งคำถามแล้วไม่เคยได้คำตอบเลย อย่างเช่น เรื่องเต๋อเรื่องคำเชื่อม เรื่องคำเสริมน้ำเสียง เรื่องประวัติศาสตร์จีน อันนี้คือสำคัญเลยที่อ่อนมากๆ อ่านที่ไหนคือไม่เคยเข้าใจเลย โชคดีที่คอร์สนี้สามารถตอบคำถามในหลาย ๆ ด้านของอุ้ยได้ แล้วหลังจากที่จบคอร์สนี้นะคะ อุ้ยสามารถนำไปต่อยอดได้เยอะเลยทุกคน เพราะว่าพี่ซินเนี่ยนอกจากจะมีคอร์ส PAT เจ็ดจุดสี่ แล้ว ยังมี ไอ จี Chinese Passion นะคะ ที่ไว้ลงศัพท์เกี่ยวกับ เอช เอส เค สี่สิบห้า แล้วก็ PAT เจ็ดจุดสี่ มี YouTube ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ซินคือกำลังทำ YouTube อยู่ เป็นช่องที่น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งอุ้ยก็ดูตลอด หลังจากที่จบคอร์สนี้ไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีจุดด้อยจุดที่ต้องพัฒนาอีกเยอะเลย แล้วก็มีแนวทางในการที่จะ upskill ตัวเองแล้ว เพราะว่าพี่ชินเนี่ยนอกจากจะสอนดีเนื้อหาแน่นแล้วสำหรับอุ้ยคือพี่ชินเป็นคนที่มี passion ที่แรงกล้ามากๆ เป็นคุณครูเป็นตัวอย่าง เป็นไอดอลของอุ้ยจริง ๆ เลย เพราะว่าพี่ซินเนี่ยจะเป็นคนที่คอยเติมกำลังใจ แล้วก็อยากขอบคุณพี่ซินนะคะที่ได้สร้างคอร์สนี้ได้จัดคอร์สนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันเหมือนเป็นการไฮไลท์แล้วก็ปูพื้นฐานในเรื่องที่สำคัญสำคัญ อย่างคนแบบอุ้ยอะคือไม่ต้องไปงมเข็มในมหาสมุทรแล้ว คือมีคนไฮไลท์เนื้อหาสำคัญมาไว้ในมือแล้วอยู่ที่ว่าเราจะเอาหรือไม่เอาคือโชคดีมากๆที่เจอคอร์สนี้ก่อนหมดสิ้นปี หกสี่ แล้วก็ปี หกห้า คือจะไปไฟในข้อสอบ แพท เจ็ดจุดสี่ ไฟต่อนะคะทุกคน แล้วก็รู้สึกดีมากๆเลย เพราะว่าจากที่คนเคยความหวังหายไปแล้ว เคยหมดไฟเคยที่แบบว่าเฮ้ยไม่มีทางไหนที่ฉันจะเข้าใจได้แล้ว พอมาเจอคอร์สนี่มันรู้สึกว่าจริง ๆ มันก็ยังมีทาง มันมีคนมาไฮไลท์ให้เราแล้วพี่ซินเป็นครูที่เก่งมากๆพี่ซินไม่เคยกักความรู้เลยพี่ซินบอกตลอด แล้วก็เป็นคนที่แนะนำน้องๆได้ดี มีเทคนิคในการจำทรงจำศัพท์เทคนิคในการที่จะเอาชนะใจตัวเอง หรือว่ามีวินัยในการฝึกฝนตัวเองในทุกๆวันที่ช่วยในเรื่องนี้ได้มากๆเลยนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ อยากฝากบอกเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาคอร์สดีๆ หรือว่าต้องการเนื้อหาที่แบบมีแต่เนื้อๆทั้งนั้นแนะนำว่าเป็นคอร์ส เก้า step เก็บ แพท ปี สองห้าศูนย์บวกบวกคอร์สนี้เลยค่ะว่ามันเป็นการปูพื้นฐานแบบทำให้เราแน่นถ้าเพื่อนทุกคนตั้งใจจะเอาเนื้อหานี้จริง ๆ ตั้งใจที่จะเรียนมันจริง ๆ ได้แน่นอน เพราะว่าพี่ซินแกให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คืออุ้ยเคยเรียนมาแล้ว ตอนนี้คือจบคอร์สมาแล้วรู้สึกว่า มันดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการที่จะเริ่มพื้นฐานแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่จะไปสอบ แพท เจ็ดจุดสี่ นะคะ คือคอร์สเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลยค่ะทุกคน